ทุกคนเนาะตอนเจ้คอยก็อยู่ที่สวรรค์นะครัเชิงมือนี้คอยก็มีจุดประสงค์ที่ว่าคอยมากงานน่องเนาะน้องขอ้งงูงูเขาก็คือว่าเท่ากันหมดแล้วเนาะแหนบแต่เมื่อกล่องผู้เท่าหมดแค่คอยคนเดียวเนาะยังอ๋อมีเอาเมียคอยไปไปไปเมีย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 หักเนาะคอยหักเจ้า ว่าเขาสิให้เบิร์บรรยากาศในงานดอกนอนในมือนี้ว่าผูกแขนโอหรือว่ายังนอนเลวก็เขาก็สิไปแนะน้ำหมูเนาะหมูที่พวกที่เท่าๆแล้วหนาแก่ๆหนาแก่ๆยังแต่เขาคนเดียวเนาะหนาอ่อนๆแบบยังหล่อได้แค่เนาะหล่อได้ไปนตอนนี้อยู่ชวันเนาะบาทนี้ยังเอ้ยบ้าทเนี่ยสุดหนักบานี่ยสุดหนัก บ้านหัวเมืองบ้านหัวเมืองไต,ต่เอาน้องชายเบิง่งบรรยากาศในงานดองว่าผูแค้นในดประเพณนีเป็นในไดอ่ะนะเนาะไปเจอกันอยู่ทางใน สันวันดีน้องคนดีออกมามวนน้ำกันเกี่ยวกันแน่ออกมาเกี่ยวกันแนหักเจ้าแท้อะไวอยากให้แม่ละมาขอสิได้โบ่พ่อสิได้น้องบ่อายนีน่นอหักเจ้าแทะนอหักแทะนอหักเจ้าแทะนอหักเจ้าแทะนอคนงามเป็นแป็นมีสู้มีแฟนพวงแขนเจ้าแล้วไปหักเจ้าอีลีเบิร์ดใจของบักงาย แตบใจจังที่ได้เจ้าเสยส่งลุ่มสาวเพาะเป็นขี้เล่นแต่จริงใจมีแฟนแล้วบ่ห้ เจียตู้เจ้าภาเนาะผมเฝ้าจะได้รับการตัวเอนี่คือประตูเงินประตูทองเด้อนี่นะมีตะปูกำง,งามเด้อนี่เด้อวิดีโอปัะนี่วิ<ห>ดีโอ โอ้ยนี่นะประตูเงินประตูทองกำลังกำลังคือกำลังมากนี่บรรยากาศเนาะอันนี้จะเป็นเจอสาวอันนี้เป็นเมเจอสาวอย่างนี้งานกำลังชิเเลอร์ึ้นเดอเป็นอัมีแต่ปูำงามอันนี้นะ มันจะโคตรจุกจิกงามแม่ย like ี so like, ่แม mm. ่เฮ้ยบุ๊คเนี่ยนะเราใช้เบิ่งขบวนขบวนแห่เคยเด้อขบวนแห่เคยอ้าวจักกีตมาแล้วเฮ้ยเนี่เนาะ ตบบอลดีกว uhm. ่าสิเป็นบอลประตูเงินประตูทองนี่แหละมีคนจบจบง่ายๆมานี่เคยกำลังมาให้เบิ่งเคยก่อเคยกำลังมาเนี่ยเด้อ

กอนนคนก็ร่างางานเนาะเมาก้อน ค็คองสมมาเนาะมมาพอสมมาแม่นะครับ,บ,บนบบีอัก็สักีพี่เนาอนีเยาก็ยังบกจักิตามีคองกาแฟนี่เนาะนี่แหละเจ้าสาเจ้าเาเจ้าเาเจ้าสาวนเาาวนาะีบรรยากาศนอันนี้ก็อพอ

เข,ขากำลังเซมาเนาะเซมาแน่น้ำมูทีโคเท่าเลยนะพผมมันเท่ามาเลพผมมันได้เมี่ยมาแด่สุวรรลูกสองลูกสามนี่แหละเอาชนแน่น้ำแต่ละคนแต่ละคนว่าอายุเท่ารได้เนาะเขาสิัมผัสเขามือเดียวเนาะมาโดนโดนเธอหนึ่งสวัสดีชืเชิญเนาะสวัสดีโมเมเฮ้ยเอาคาแรคเตอร์เจ้าของสวัสดีข้าพเจ้าเ่าแหลมเนาะ แถวแลมได้บอได้ได้บอเออได้ได้ได้สวัสดีครับกระผมกระผมนายซื้อสัตย์นามสกุลโงกินนะฮะวันนี้มาอยู่กับเพื่อนอากอยในที่สุดเราก็ได้มาเจอกันนะฮะแล้ะสุดท้ายเราก็ได้จบกันต่อไปเนาะอ่ะมาใช่ไหมสวัสดีในน้ำในน้ำเชือเสือมา่วันงานประชาราชการเนาะเรียกว่าเป็นงาน เชอว่าเช่อว่าเชื่อได้มากก็อมาดองสาวเป็นมาเนาะอ่านี่เนาะเท่าเมื่อไหรวกูเเป็นแน่หน่แหละเท่าเบิอันนันเสียพดเนาะต่อป่สปสบายดีสบายดีอ่าเสือยังอ้าเสอพอดเสือพอเสียเป็นเสียแล้วเสียเสียแน่นี่มากกับไพน์นพอ้อมด้วยมากกับเมียอ๋อเมีย,ยอยู่ทางล่างเน,ะะนาะเมียเสือยังเนี่ยฮะ คำนี่นี่เนาะเมีย,ยมะไรเชิญคำนบเดี้ยวอ้หมอสมกั็ร้ายนะคโขนี่เนาะขอให้สมรวจจับกันไว้เด้อเออจ้าเมื่อได้ผูกแขนเนี่ยเดือนสามเดือนสามเนาะต่อไปเน,ะน,น,น,ะน,นะปา,าอนะอันนี้เนาะหมู่เฮาวอะได้เนาะเพราะว่ากูไปไกลๆมาก่อนเด้อสบายดีอันนี้เนาะเสียหลเนาะเสียเฮ้ยเสียเสียกี่เลยอนเนาะเดมันเดียวไปเนาะ วของศาตร์ดอกจกใบแดงได้เป็นหัวของศาสตหลักสู้บริจาคได้เป็นหัวของวัตเขาบอกว่าเจ้าข้อใส่ข่อยปืนมีแม่แรือป้องตอนนี้ย้อยย่างเหรอสวยเด้อเท่าเลยอะโคตรเท่าหน้าแก่หมดอลยยังกันเก่งจริงนะทับใส่ซาสตรสำคัญที่สุดเออผู้ชมไว้เออผู้ชมไว้เนาะยแบกปืนไว้บ่เบิ่ง โอไวอย่นมเป๊ซีิปแบบไวเออเป๊ซซิปไวฮะมันมันมียังไงเนี่แช่ตู้นี้ะมูรักนี่ะบได้เนี่ยรักยังหรรักเดียวรักเดียวนเนาะ่วยไดิรักเนียหน่อยมึงก็รักเนี่ยหน่อยอบนี่มูเักเต่าบุญเลยน่ยหักเต่าก็เดียวยังอ๋ออะเน่ยเอาคนออเลยต้องชมนุนนะต้องชุ